ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ปวงชนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีผูกพัทธสีมา สมโภชอุโบสถ ณ วัดเมตตาวนาราม เมืองวิลเลจเซ็นเตอร์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชาโปรดให้ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เลขาธิการคณะธรรมยุต ปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ วาระอันเป็นมหามงคลนี้ จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ปวงชนทุกหมู่เหล่า ร่วมงานมหากุศลในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน รายละเอียดเพิ่มเติมโทร หกหนึ่งเก้า แปดหนึ่งสาม แปดสี่หกหนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Wat Metta ดอท โอ อาร์ จี
มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ สาธุ